นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูการนางงามนะคะ ไม่เคยพักไม่เคยผ่อนอยู่แล้วค่ะนอกจากเรื่องของการถูกปิดกลุ่มปิดเพจไปนะคะเรื่องนี้ค่ะเรื่องของหนิงปัทมานะคะ ที่ถอนตัวหลังจากมงได้ไม่กี่วันค่ะหนิงปัทมานะคะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งนะคะของ Miss Universe ชลบุรีด้วยนอกจากจะเป็นตัวเต็งไม่พอนะคะ ก็ก็มงด้วยค่ะหลังจากมงได้ไม่กี่วันนะคะ ก็ประกาศตัวสละสิทธิ์แล้วก็มีข่าวลือว่าหนิงถูกปลดหรือว่าหนิงนู่นนี่นั่นนะคะหนิงก็เลยได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองเลยค่ะ บอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้นะคะหนิงก็มีภาระงานคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็งานละครที่รับไว้ตั้งแต่เบื้องต้นอยู่แล้ว โดยสรุปอะค่ะคิดว่าน่าจะบริหารจัดการเวลาได้แต่จริงๆ คือมันก็ไม่ได้คือทั้งงานคอนเสิร์ตหรือว่างานแบบว่างานละครนะคะแต่ถ้ามงแล้วเนี่ยก็ต้องไปเก็บตัวในกองอีก แล้วก็มีอีเวนท์ที่จะต้องไปนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้สะดวกในปีนี้นะคะ ซึ่งหนิงก็บอกว่าขอขอบคุณบอสวัตขอขอบคุณทางกองชลบุรีนะก็สยบข่าวลือนะคะว่าหนิงถูกปลดนะ คือหนิงไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะ คนนะคะที่ติดตามนางงามก็ช็อกเหมือนกันเพราะว่าคิดว่าหนิงก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะแบบสามารถเข้าทีมได้ feeling ว่าแบบ top สิบมาละแบบยืนรออะไรอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คิดว่าปีอื่นๆ หนิงคงจะมี passion ในการแบบว่าลงประกวดอีกนะ ทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะชอบคลิปอะไรค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ